สวัสดีครับ นี่ครับเพื่อนๆเมล็ดของสละอินโดนะครับ ทานแล้วเราก็จะลองมาเพาะดูนะครับเพื่อนๆเนาะเราเรียนรู้วิธีเพาะจากเพื่อนๆใน YouTube เนี่ยแหละนะครับ ในช่องทาง ให้ความรู้สาธารณะเนี่ยแหละนะครับ ก็ บอกว่าต้องใช้กากมะพร้าวเนาะ เราก็มีกากมะพร้าวสับกากมะพร้าวบดอยู่นะครับ สำหรับให้ความชื้น นี่นะครับเดี๋ยวเราจะขออนุญาต เอากากมะพร้าว บดกันนะครับ แช่น้ำของเราก็ เป็นน้ำปกติเนี่ยนะครับ แช่หน่อยเพื่อจะให้เขาได้ความชื้นเนาะ อันนี้เป็นละเอียดเนื่องจากความละเอียดเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้ ลดช่องว่างในกากมะพร้าวพอดีนะครับ มาเกลี่ยหน่อยครับ เกลี่ยกากมะพร้าวนะครับ ติดแล้วนะครับแล้วก็ เอาเม็ดเข้ามาเรียงนะครับ <coughs> เราจะทำการ เรียงหมักอบไว้อย่างนี้นะครับเพื่อนๆเนาะ เป็นเวลา ครึ่งเดือนนู่นแหละครับเนาะ15 วันนะครับแล้วก็ จะเก็บไว้ในที่ทึบแสงด้วยนะครับ นี่ครับ ก็ไม่ได้ให้น้ำอีกนะครับเพื่อนๆเนาะ เป็นการอบเลยนะครับ นี่ฮะเพิ่มความชื้นให้เมล็ดแล้วก็อบไว้เลย นี่นะครับเพื่อน ไหนดูด้านล่างครับ มีน้ำขังไหม ไม่มีนะครับ ก็ เขาก็จะใช้ความชื้นจากที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราหาถุงมา ห่อเขาไว้นะครับ แล้วเราก็จะทำเขาเก็บไว้ในที่ที่มีความทึบแสงเนาะเพื่อนเนาะ แล้วเราก็จะมาติดตามการเจริญเติบโตเขานะครับ เดี๋ยวหาถุงใส่ก่อนนะ นี่นะครับเพื่อนๆ เนื่องจากเราประยุกต์ใช้จาก อะไรที่อยู่ในตู้เย็นนะครับ นี่ถุงเราจะใหญ่พอไหม ถุงใหญ่ไม่พอนะครับ ไม่เป็นไร หาถุงใหม่ครับ เอ๊ะเรามีถุงดำอยู่นะ เด็กเอาไปเล่นเหรอ นี่ครับเพื่อนๆ ทึบแสงแน่นอนนะครับ เสร็จแล้วเราก็มัดไปครับ เป็นการอบด้วยนะครับ นี่ครับ ก็ใส่ในถุงอันนี้ไว้ทีนึงครับ <coughs> โอ้ย นี่ครับเพื่อนๆ อย่างนี้แล้วก็ เดี๋ยวเราครับมามัดตรงนี้เนี่ยคือเสร็จแล้วนะครับ ก็จะอบไว้ 15 วัน เดี๋ยวเรามาติดตามการเจริญเติบโตกันนะครับ กับสละอินโดครับ วันนี้ก็ลาเพื่อนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ